อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับ เราอยู่กันในเกมสก้ากัน วันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมนะครับ ก็ต้นเดือนใหม่นะฮะ กับก็ สองพันยี่สิบหก แล้วนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ตามคลิปได้ผ่านส่วนของเพจได้เลยครับที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกัน อ่ะโอเค มกราคมนะฮะเดือนใหม่ สองพันยี่สิบหก ครับ Happy New Year ทุกคนเลย ก็มาอัปเดตกิจกรรมกัน ก็เริ่มต้นจากกิจกรรมนะครับ รางวัลเช็คอินทุกวัน อันนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะ Poke Saga มีตัวละครแจกเดือนนี้เป็นทาบูเนะนะ ตัวนี้ดีนะครับ เป็นทาโบเนกุทาบูเนะ ตัวนี้มีร่าง Mega ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นสาย support ที่ดีที่สุดในบรรดาโปเกมอนปกติด้วย ถือว่าใช้ได้เลยนะตัวนี้ อ่ะก็รับไปก่อน นี่คือไอเทมที่รับนะครับตัวนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีกิจเติม อ่ะโอเคลำดับถัดไปนะฮะ เดี๋ยวผมรับของก่อน ก็ ระบบเนี่ยมันจะรีทุกอย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมป้ายนะครับ เนี่ย ป้ายการต่อสู้มาใหม่นะครับ ก็จะอยู่กับเราจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นั่นเอง ก็หลักๆวิธีเล่นก็ไม่ยากเนาะ ใครที่รู้อยู่แล้วก็ข้ามคลิปไปนี้ไปได้เลย แล้วใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่แล้วยังไม่รู้ว่าระบบ ป้ายการต่อสู้คืออะไรเนี่ย ผมจะรีวิวให้ดูทุกอาทิตย์ อ่า ทุกเดือนแหละนะครับ หลักๆเลยก็คือให้เราทำกิจกรรมนะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี ก็จะมีเช่น อ่า ใช้พลังกาย ห้าร้อย แต้ม ได้ อี เอ็กซ์ พี สองร้อย อ่า ลงสนามรบ ห้า ครั้งได้ หนึ่งร้อย ขนส่ง หก ครั้งได้ หนึ่งร้อย แล้วก็ค่าภารกิจสนุก หนึ่งร้อย แต้มก็ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยใน หนึ่ง วันนะครับ เราจะทำ อี พี ได้แค่ ห้าร้อย เท่านั้น ซึ่งในการดัน อี พี เนี่ย มันก็เนี้ย มันต้องการอย่างเคสนี้ก็คือ สามร้อย อี พี จะขึ้นเป็นเลเวลหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือเราก็ทำภารกิจนี้แหละ ก็แน่นอนในการทำภารกิจวันแรกทุกคนก็จะได้เลเวลหนึ่งอยู่แล้ว แต่คราวนี้เกิดว่าใครอยากที่จะได้เลเวลที่กระโดดก้าวกระโดดได้ไวกว่านี้ ซึ่งนะครับ อ่า เลเวลสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ถูกไหมครับ อ่า จะมีอะไรบ้างครับ หลักๆเลย เลเวลห้าสิบ เนี่ย คุณจะได้รับ อ่า หนังสือกราดอนอยู่แล้ว ซึ่งเป็นไอเทมสำคัญในเกมนี้ แปดสิบ ชิ้น แล้วก็ อ่า เลเวลหนึ่งร้อย ได้อีก หนึ่งร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายฟรีนะครับ สายฟรี วี พี ศูนย์ แบบไม่เติม pass เลย ไอเทมแถวบนคือสายฟรีเนาะ ไอเทมแถวล่างเนี่ยคือคนที่เติม pass นะครับ ในการเติม pass เนี่ยก็คือ อ่า เติม สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะ คุณจะปลดล็อกกุญแจข้างล่างนะครับ แต่คุณจะไม่ได้ของนะ คุณจะต้องดันเลเวลอยู่ดี เพราะนั้นเอง ก็ basic การดันเลเวลก็คือทำภารกิจ step สอง การดันเลเวลเนี่ยก็คือให้เรามาใช้เพชรได้นี่กดไปเลยจะกดเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่ item ของเรามีนะครับก็สามารถกดเพชรได้เลยโดยปกติแล้วเลเวลห้าสิบจะใช้เพชรประมาณหมื่นหนึ่งเลเวลหนึ่งร้อยจะใช้ประมาณ สองหมื่น แต่ถ้าเกิด คนที่ไม่รีบนะครับก็ให้เล่นไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนก็ได้นะครับมันก็จะตกที่ประมาณเลเวลสักสี่สิบ ห้าสิบคุณอาจจะเสียเพชรแค่หมื่นเดียวครึ่งหนึ่งแต่ส่วนใหญ่นะครับมันจะต้องกดเพชรก่อนเวลาอยู่แล้วเพราะว่าบางทีมันมีกิจกรรมดีๆเช่นอ่ามันอาจจะมีกิจกรรมเอากรอบรูปนะฮะเลเวลสิบเนี่ยจะมีกรอบรูปเนาะเอาไปแลกหนังสือนะครับได้สี่ร้อยชิ้นนะครับอะไรประมาณเนี้ยก็ควรจะรีบดันเลเวลร้อยก่อนแล้วก็ไปแลกหรืออาจจะขาดหนังสือร้อยกว่าชิ้นแล้วยูโนวามาคุณก็ต้องรีบดันให้ถึงหนึ่งร้อยเพื่อที่จะเอาหนังสือมาอะไรประมาณเนี้ยนอกจากนี้ก็จะมี item อื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองสายฟรี วี พี ศูนย์เนี่ยจะได้แถวบนหนังสือจะได้แค่สองร้อยสี่สิบ แต่ถ้าใครเติม pass นะครับจะได้ทั้งหมดแปดร้อยสี่สิบชิ้นโอเคไหม สายฟรีสองสี่ศูนย์สายเติมได้แปดร้อยนะครับแปดร้อยกว่าเลยนะเยอะมากนะตรงเนี้ย โอเคไหม แปดสิบบวกร้อยสิบก็เป็นสองสี่ใช่ไหมครับอ่าสองสี่นะครับ บวกแถวล่างอีกสองร้อยนะครับตรงเลเวลห้าสิบ ก็จะเป็นสี่สี่ แล้วก็กรอบรูปตัวนี้จะแลกได้สี่ร้อยก็เป็นแปดสี่เพราะนั้นก็อย่าลืมมาแลกกันตรงนี้ครับแปดร้อยกว่าชิ้นเลยนะฮะตรงนี้ ต่อมานะครับอ่าจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีหมู่เกาะท้าทายอ่ะหมู่เกาะท้าทายอัปเดตใหม่นะครับก็จะเป็นกล่องถุงเครื่องเติบโตนะครับให้เราเข้ามาเล่นได้อันนี้โคตรดีนะครับก็ให้เราเล่นนะครับวันละสามด่านนะครับ มันจะได้กล่องสีๆไปไม่ว่าจะเป็นสีแดง นะครับสีฟ้าสีเขียวสีเทาสีเหลืองนะครับ แต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป เราก็มาฟาร์มทุกวันได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันเอาไปใส่อะไรได้บ้าง เวลาผมวิเคราะห์ไอดีน้องข้างบ้านนะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่มีใส่ด้วยนะครับ ใครที่สมัครไอดีมาก่อนหน้านี้ของเดือนที่แล้วก็จะไม่มีกล่องถุงเติบโตใครที่สมัครเดือนนี้นะครับใครที่สมัครไอดีนะครับตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปนี่แหละครับจะได้กล่อง ถุงเครื่องเติบโตก็ทำให้ไอดีเนี่ย เติบโตได้ไวโดยที่มันจะเอาไว้ใส่กับอาวุธนะครับอาวุธหน้าตาเป็นแบบไหนใช่ไหม เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นี่ครับ เนี่ยเราใส่กับอาวุธเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มค่าพลังให้กับอาวุธด้วยสมมติเราถอดออกนะครับเราถอดออกนะ เนี่ยพลังหายไปเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่เข้าไป เนี่ยพลังขึ้นมาฟึบเนี่ยขึ้นมาเกือบแสนนะฮะค่อนข้างเยอะนะ อุปกรณ์ตีบวกอาวุธเลยแหละมันเป็นคล้ายๆเหมือนบัฟของอาวุธนั่นเองนะตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ อ่ะโอเค ต่อมานะครับก็กิจกรรมถัดไปก็จะมี อ่าในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ พันธไมตรีนะครับเนี่ยพันธไมตรีแชมป์นะครับทำการ reset เรียบร้อยก็เราเข้ามาเล่นได้นะครับช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองแล้วก็ช่วงห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเพื่อแข่ง เก็บคะแนนกันแล้วก็จะมีระบบที่เพิ่มเติม ไม่ใช่ดิ reset ก็มีสหพันธ์นะครับก็ reset ใหม่นะครับ แล้วก็พวกอ่า การแข่งโปเกมอนก็รีเซ็ตใหม่เช่นเนี้ยเนี่ย พี เค เหมืองแร่ก็รีเซ็ตใหม่แล้วก็รับของรางวัลสหพันธ์รีเซ็ตใหม่นะครับ แล้วก็คะแนนอ่าเขาเรียกนะการแข่งโลกนะครับการแข่งโลกคือไอ้ด่านที่เราไปเล่นเอาประดับอ่ะเออการแข่งโลกอ่ะการเขียนว่าการแข่งโปเกมอนนี่ครับให้เราเข้ามาเล่นนะครับ ไอ้ผมเข้าไปรับของแป๊บนึง มันก็ทำการรีเซ็ตเช่นกันนะครับตรงนี้รับให้หมดเลย ในส่วนกาชาก็ จะมี ตัวอะไรวะโซนาร์ร่างพิเศษแล้วก็มีคืนเพชร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยตรงนี้เนาะแล้วก็ ปิดท้ายก็จะมีในส่วนของพวกกิจกรรมใช้เพชรรับพลังกายเพื่อที่จะเอาไปฟาร์มหาเจ้าบิงโกนะครับเอามาเล่นกิจกรรมบิงโกตรงนี้นะครับหรือเอามาแลกในส่วนของหนังสือกราดอนได้นะครับซึ่งผมก็เล่นไปแล้วหลายวันก็ได้มายังไม่ถึงร้อยเลยนะครับออกยากเหมือนกันนะครับหลายๆคนก็อาจจะออกง่ายนะครับแล้วก็แลก พวกโปเกมอนพิเศษรวมไปถึง ในส่วนของกิจกรรมแลก double นะครับก็คือแลกอุปกรณ์ได้สองอย่างนะครับก็คือได้สองชิ้นอ่ะคุ้มมากๆไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกดิสโกดอย่างเงี้ยคือแนะนำให้แลกนะดีมากเลยตรงนี้ก็เดี๋ยวผมก็อาจจะแลกทิ้งไว้เหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ให้จบนะฮะ แต่ที่สำคัญจริงๆวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่อง ป้ายการต่อสู้นะครับซึ่งอ่าเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่า กิจวันศุกร์เนี่ยมันจะออกมาเป็นตัวไหนเนาะ หลักๆผมก็จะให้เก็บเอาไว้แลกคิวเรมยูโนวาแหละซึ่งยูโนวามันค่อนข้างสำคัญและมันเก่งมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยเก็บไว้แลกยูโนวาจะดีที่สุดนะ อ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับนี่ อ่าเราต้องเล่นฟาร์มไปเรื่อยนะมันก็จะผ่าน วันแรกเนี่ยก็เล่นไปสามด่านวันที่สองก็เล่นไปอีกสามด่านแล้ววันที่สามเนี่ยมันจะกดกวาดล้างได้นะครับตรงนี้เอาพลังกายมาใช้ก่อนคร่าวๆนะครับ อ่ะกดเข้าไป อุ้ม โหดๆไป ฟึบ เรียบร้อย เหลืออะไรครับอันนี้ ตูม นั่นแหละยัดเข้าไปนะฮะ ตูม <laughs> เฮ้ยเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยของจริงนะฮะ เนี่ยก็เสร็จแล้วประมาณนี้ง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวกด กวาดล้างแม่บ้านไปก่อนแล้วกันสำหรับคนที่เลเวลแปดสิบ นะครับก็กวาดล้างได้เลยนะตรงนี้ มันก็ได้ของด้วยนะครับหลายๆอย่าง อ่ะกดเข้าไป มันรีเซ็ตของมันอยู่ ปึ๊บกดเข้าไปเลย อ่ะก็เดี๋ยวเรามาหมุนวงล้อนะครับวันสุดท้ายกัน เหลือห้าร้อยเพชรหมุนหมุนไปเถอะนะฮะขอให้ได้บัตรจับสิบใบ โอ้ได้บัตรฟักไข่ จะบ้าตายอ่ะตอนนี้บัตรจับผมก็มีอยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ บัตรจับมีห้าสิบเก้าเองนะฮะส่วนบัตรฟักไข่เนี่ย เรามีกันเท่าไหร่เนาะ มีกันอยู่สามใบนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมมาแลกกันให้เรียบร้อยนะฮะ รวมถึงกิจ โอเค เดี๋ยวเอาพลังกายไปใช้พลังกายให้เรียบร้อยดีกว่า อ่า ก็หลักก็ใช้พวกด่าน คือด่านธรรมดาก็ก็ drop นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า สิบสองอ่ะมัน สิบสอง ขึ้นไปมัน drop ง่ายกว่านะฮะ ไอ้ด่านที่มันใช้หกพลังกายนี่แม่ง drop ยากมาก อาจจะต้องไปใช้ด่านที่เป็นพวกสิบพลังกายหรือเปล่า ก็อาจจะก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไป เนี่ยเราก็ไล่เล่นเล่นไปเรื่อย นี่เต็มแล้ว โอเค กดไปเรื่อยๆนะครับ เรามีพลังกายไม่เยอะเท่าไหร่ มีนิดเดียวนะฮะวันนี้ ก่อนหน้านี้ผมก็กดไปแล้วนะครับ กดไปแล้วหลายรอบเหมือนกัน อันนี้ก็กดครั้งหนึ่งโอเค ก็แลกเท่าที่แลกได้นะครับ เอาไปสมทบทุนนะฮะ อย่าว่าจะแลกไอ้นั่นไว้เก็บไว้ ไอ้ดิสกิลโกรดนะฮะ ซึ่งแม่งหายากนะฮะ ของดีนะครับ ในบรรดาดิสกิลเนี่ย ก็จะนำให้แลกพวกดิสโกดนะฮะ อ่ะ เฮ้ย นี่ก่อนนะ โอ้โห คือเพชรหมดตูดแล้วอะ เหลือแค่นี้จริงๆนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ ฟื้นฟูทรัพยากรไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ไม่มีอะไรให้ฟื้นฟูแล้ว อ่ะ เล่นจนถึงวันสุดท้ายอ่ะ ผมบอกแค่นี้เลย กิจกรรมอ่ะ เล่นจนถึงวันสุดท้าย โอเค เรียบร้อยนะฮะ เล่นทุกอย่างนะฮะ อ่ะ วงล้อก็หมุนไปวันสุดท้าย ไม่เหลือแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า กิจกรรม อ่า ใช้พลังกายก็วันสุดท้าย กิจปฏิหารก็เล่นกันจนวันสุดท้าย จบแล้วได้แค่ห้าสิบนะครับ น้อยมากๆตรงนี้ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วย อ่า ไอ้พวกกิจอะไรนะที่ กิจปีใหม่ ไม่ใช่กิจใหม่เออ ปิด ปิดแฮป ไอ้คริสต์มาส Happy New Year แหละ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยตรงนี้ ที่มันให้ทำนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็แต้มไปทำต้นคริสต์มาสอ่ะ ผมบอกเลยว่ากิจกรรมแม่งห่วยจริงนะครับ ไม่ค่อยได้เลยนะฮะตรงนี้ เสียเวลาสุดๆนะ เนี่ยไปจับ Pokémon ห้าตัวอะไรเงี้ย ก็ต้องไปไล่จับเอา เนี่ยหนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เต็มใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปตีบวกเลยให้มันจบๆไป เวลาตีบวกก็ตีทีละตัวอีกนะครับ เมื่อกี้เราจับแล้วเก้าตัวใช่ไหม อ่ะ นี่ก็เล่นกิจกรรมวันสุดท้ายไปเลยนะครับ ทีเดียว ก็รวบยอดไปเลย ผมน่าจะกดรวมครบแล้วมั้ง ใช่ไหม เหมือนจะกดรวมครบแล้ว เดี๋ยวไปจับเพิ่มสักตัวหนึ่งมา จริงๆไม่ให้จับแค่ห้าตัวก็จบแล้ว เนี่ยไล่เล่นไปเรื่อยนะครับ ใช้พลังกายก็ใช้แล้ว ใช้เพชรก็ใช้ไปแล้ว คือมันใช้ครบแล้วอะนะครับ ก็เหลือแค่สัตว์ขี่ก็อัพไปแล้วนะฮะ ก็เหลือแค่ตกปลานะครับ ตกปลาสิบครั้ง แล้วก็ ไปใช้ใบแม็กนะครับ สิบห้าใบก็จะครบเบ็ดเสร็จแล้วไม่มีกิจกรรมไหนใช้ได้แล้วนะครับ อ่ะ ก็ปิดท้ายด้วยในแหละกิจกรรมตรงนี้แหละ เล่นจนครบแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิป